สวัสดีค่ะพบกับแปมกับช่องใหม่นะคะเป็นช่องรถกระบะมือสองป๋อมแปมรีวิวค่ะนะคะวันนี้นะคะแปมมารีวิวรถกระบะแล้วนะหารถสวยๆมาให้คุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถกระบะมือสองนะคะสวยๆเท่ๆนะคะแบบว่าได้ชุดแต่งแท้เดิมโรงงานแบบแนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo Rocco นะคะคันนี้สีพิเศษนะคะเป็นสีขาวมุกเลยได้ชุดแต่งแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะคะสวยเดิมนะคะน็อตไม่ขยับเลยต้องคันนี้เลยนะคะคันนี้เป็น Toyota Revo Rocco สองจุดสี่ จี นะคะในปี สองพันสิบแปด นะคะราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ไม่ไม่ถึงแสนค่ะไม่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะแล้วก็ท้ายคลิปแบบมีโปรโมชั่นพิเศษให้คุณลูกค้าด้วยนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะไฟหน้านะคะเป็นตัว โปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็ มีตัวไฟ daytime นะคะไฟสว่างเวลากลางวันมาให้แล้วนะคะไฟหน้าก็ขาวๆใสๆนะคะใหม่กริบเลยนะคะส่วนกระจังหน้าก็หล่อๆแบบนี้นะคะกระจังหน้าเดิมนะคะแท้เดิมแน่นอนนะเดิมๆเลยนะคะต่อไปอ่ะ คันนี้นะคะมีตัว ไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมเลยนี่อันนี้ก็มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้นี่มี หล่อๆตัวนี้เขาเรียกอะไรนะซุ้มล้อนะคะมีซุ้มล้อมาแล้วสีดำนะคะเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะคะแล้วก็ล้อแม็กนะคะแม็กแท้เดิมเลยนะคะนี่มาดูใกล้ๆเลยแม็กแท้เดิมโรงงานนะคะนี่ตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะคะขอบสิบเจ็ดนะได้ยางดันลอปนะคะนี่สวยๆเท่ๆเลยเป็นแม็กสีดำนะคะแท้เดิมเลยอ่ะแล้วก็ตัวโลโก้อยู่ครบนะคะกระจกมองข้างสีดำนะคะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะตัวนี้พับและปรับไฟฟ้าแล้วนะคะมือจับนะคะเป็นสีดำนะคะตัดกับรถสีขาวโอ้โหสวยสปอร์ตมากๆเลยค่ะแล้วนะคะเจ้าของเก่ามีติดตัวนี้มาด้วยนะคะเป็น กรอบรองมือจับนะคะซึ่งมาทั้งชุดเลยไม่ได้มาแค่เบ้านะคะบอกเลยอันนี้ของ Toyota แท้แน่นอนนะคะใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ แล้วก็มีตัวกันศาสตร์มาแล้วนะคะลูกค้าซื้อคันนี้ไปพร้อมใช้งานไม่ต้องไปติดอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะกระจกแท้เดิมนะคะโลโก้ Toyota Auto Alarm ยังอยู่เลยนี่ทั้งหน้าและหลังนะคะสัญลักษณ์ Toyota ยังอยู่กระจกแท้เดิมแน่นอนติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลย ไปดูข้างในต่อนะคะสำหรับคันนี้นี่ลูกค้า กุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่เป็น jackknife key เป็นแบบพับแบบนี้นะคะกุญแจไขสตาร์ทนะคะ ด้านข้างนะคะปุ่มควบคุมกระจกนะคะทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะนี่ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะด้านในนะคะพวงมาลัยนะคะมี multifunction บนพวงมาลัยแล้วนะคะสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะรับสายโทรศัพท์มือถือได้หมดแล้วก็ตัวนี้ใช้ควบคุมเครื่องเสียงนะคะหน้าจอนะคะทัชสกรีนพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะแอร์ออโต้ค่ะปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารได้อัตโนมัตินะคะเป็นตัวเลขดิจิตอลนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์หก speed นะคะสำหรับคันนี้นี่มีโหมด Eco Power เรียบร้อยนะคะส่วนด้านบนให้ตากล้อง pan ไปนิดนึงนะคะคันนี้นะคะมีกล้องมาแล้วกล้องบันทึกภาพนี่กล้องบันทึกภาพหน้ารถค่ะลูกค้าบอกเลยนะคะคันนี้นะคะติดกล้อง Toyota แท้นะคะแน่นอนนี่ ตัวนี้นะคะตัวเดียวราคาประมาณ ห้าพัน บาทนะผมบอกเลยนะลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะคะมีให้เรียบร้อยนะคะส่วนบนเพดานอะเพดานผมสังเกตเห็นนะคะ พลาสติกเขายังไม่แกะเลยนะคะสำหรับที่บังแดดบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะใหม่จริงๆสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะห้องโดยสารภายในสีดำทั้งคันนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะเดินหน้าถอยหลังปรับเอนมีเอ่อไอ้นี่มาด้วยนะพรมพรมดำแดงสวยๆเลยค่ะนี่ เอาไปใช้งานได้เลยมีสครับเพจกันรอยเท้าเรียบร้อยนะคะคันนี้สวยมากๆค่ะส่วนด้านหลังนะคะด้านหลังห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขึ้นลงได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะเบาะหนังด้านหลังใหม่ๆเลยนะคะใหม่ๆไม่มีร่องรอยคือถามว่า ร่องรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยนะใหม่มากเลยนะคะเบาะก็ยังดีอยู่นะคะตะเข็บไม่ปริไม่ขาดนะคะลูกค้าสามารถมาดูรถจริงได้นะมีแอร์หลังด้วยนะคะผู้โดยสารนั่งด้านหลังไม่ร้อนแน่นอนนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าดู ตัวน็อตข้างประตูนิดนึงนะคะน็อตข้างประตูของเราเมื่อกี้ลืมมาย้อนกลับมานิดนึงค่ะ น็อตข้างประตูนะคะลูกค้า ไม่เคยแกะเลยนะคะด้านนี้นี่ไม่เคยมีชนเลยนะคะลูกค้าไม่เคยแกะถอดทำสีน็อตไม่ขยับเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแปมพาไปดูด้านหลังกันต่อนะคะด้านหลังนะคะนี่ พิเศษของเขานะคะมีตัว sport bar ให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้อันนี้เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะสติกเกอร์ Rocco นะคะมาเต็มเลยนะคะ ด้านหลังกันชนเป็นแบบ ตกแต่งพิเศษเฉพาะรุ่น Rocco เช่นกันนะคะตัวนี้มาจากโรงงานนะจะเป็นสีดำแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะแล้วก็มือเปิดสีดำมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะลูกค้าแล้วก็สำหรับคันนี้นี่ กระบะ liner นะคะกระบะ liner แท้ Toyota นะคะจากศูนย์จากโรงงานเลยมันมีมาให้อยู่แล้วนะนี่ค่ะ ใหม่ๆเลยนะคะซื้อคันนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้าถูกใจแน่ๆนะคะไปใช้งานได้เลย นี่ค่ะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะติดต่อแปมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น เครื่องยนต์ Toyota นะคะเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะลูกค้ารอบมาไวแน่นอนนะคะถูกใจสายซิ่งแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ถึกอึดทนเลยนะคะนี่ระบบความปลอดภัยมีมาให้แล้วนะคะ เอ บี เอส นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าดูเรื่องของตัวโครงสร้างนะคะอ่ะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันฝาหน้านะคะฝาหน้านะคะฝาโปร่งไม่เคยแกะไม่เคยไขนะคะตัวน็อตใสๆเนียนๆซิงๆแบบนี้เลยนะคะนี่ปั๊มตาโตต้านะคะลูกค้าอยู่ชัดนะคะนี่ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะแล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะใต้ฝากระโปรงนะคะตัวนี้ก็ยังมีความใหม่นะคะสมบูรณ์ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆสติกเกอร์ข้อควรระวังอะไรอยู่ครบนะคะรอยซีลนะคะลูกค้าสามารถดูได้นะคะนี่ แล้วก็ดูในส่วนของตัว โครงสร้างนะคะนี่ไม่มีคดไม่มีงอนะคะหรือว่าตัวเมคอาร์ตจุดต่างๆนะคะ เมคอาร์ตคมกลมชัดแน่ๆนะคะมาดูรถจริงได้นะคะเครื่องยนต์แห้งๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะแผ่นเพจปีผลิตนะคะลูกค้าตากล้องแพนไปนิดนึงนะคะแผ่นเพจปีผลิตนี่ชัดๆจะๆให้เห็นกันไปเลยนะคะปีผลิตเป็น สองพันสิบแปด นะคะนี่แก้มซ้ายแก้มขวานะคะดูกันชัดๆไปเลยน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะเนียนๆเลยน็อตทุกตัวให้ดูตามจุดครบๆไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านนะคะดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลยเพราะแปมถ่ายครบหมดแล้วทุกซอกทุกมุมนะคะลูกค้า คันนี้ถือว่าสวยเดิมเลยสภาพใหม่กริบนะคะใหม่มากๆนะคะถ้าสนใจคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มไปได้เลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปรุ่นก่อนนะ Toyota Revo Rocco นะคะเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด ไม่ไม่ถึงแสนค่ะไม่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะในราคาตั้งขายแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยนะซื้อได้ทุกอาชีพนะคะสนใจก็โทรหาแปมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะหรือสะดวกแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้คอมเมนต์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะแปมก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะทุกเงื่อนไขฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่ทั่วประเทศเลยนะคะ อ่าจองออนไลน์เข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวที่เหลือแปมดำเนินการให้หมดนะคะซื้อได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากเลยภายในสามวันทราบผลอนุมัติรับรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นี่อำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยถ้าไม่สะดวกมารับรถมีบริการรถสไลด์ให้ถึงที่หน้าบ้านเหมือนกันนะคะอ่าท่านไหนสนใจตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลืมบอก โปรโมชั่นพิเศษนะคะคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือจะเลือกผ่อนนานสุดได้ถึงเจ็ดปีเลยแปดสิบสี่งวดคุณลูกค้าก็ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มเลยนะอย่าลืมนะคะถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะแต่มีรถกระบะสวยๆอีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวจะทยอยลงเรื่อยๆนะให้ลูกค้าได้เลือกชมแต่สำหรับคันนี้ถ้าชอบรถแบบสปอร์ตนะคะแต่งชุดแต่งแท้เดิมโรงงานรีบตัดสินใจเพราะว่า Rocco มีไม่เยอะค่ะเป็นรุ่นหายากนะคะรีบจับจองกันเข้ามานะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ